จากสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คุ้นเคยกันดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการจัดงานเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างครั้งที่2นะคะเองทางท่าเรือจะเป็นผู้ เปิดงานให้กับเรานะคะ และทางฝ่ายผู้ก่อสร้างโครงการโดยบริษัท CNNC ค่ะ
ที่ทราบกันดีว่าการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3ตอนที่1การก่อสร้างอันทางทะเล จึงจัดกิจกรรม เยี่ยมชมโครงการ วัตถุประสงค์ เป็นนำผู้ แทน หน่วยงาน ในพื้นที่ ผู้อาชุมชน ที่ อาศัยอยู่ใน รัศมี 5 กิโลเมตร รอบพื้นที่โครงการ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เข้าเยี่ยมชมการก่อสร้างโครงการ
ที่ได้มาเป็นประธาน เปิดกิจกรรมเยี่ยมชม โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่ 3 ส่วนที่ 1 งานก่อสร้างงานทางทะเล ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2565 ในวันนี้
ป้องกันและแก้ไขลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด ให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ และขณะเดียวกันเราอยากให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการตามที่ทางท่านอาจารย์ดร.อนุรัตน์ได้เรียนทุกท่านไปแล้ว นั่นก็เราเรียกกันว่าเป็นมาตรการทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการมีส่วนร่วมของประชาชน
หนึ่งผมจะต้องรับฟังพี่ๆทุกคนในกล่อง อันที่สองก็คือผมจะต้องมาประชุมกับพี่ๆทุก3เดือนแต่พี่รังสรรค์เสนอทุกเดือนได้ไหมเราก็ประชุมกันทุกเดือนเลยแต่รู้สึกเดือนที่แล้วขาดไปเดือนหนึ่งน่าจะติดเรื่องโควิดด้วยหรือติดเรื่องของความพร้อมด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าทำสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือนนะครับ
สิ่งที่เราห่วงกังวลคือ เวลาเราดูดขึ้นมาเนี่ยเราเหมือนไปกวนสิ่งที่มันทับถมอยู่นานๆใช่ไหมแล้วซึ่งเวลาเราเอาขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะมี เขาเรียกการปนเปื้อนนะครับอาจจะเป็นโลหะหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งอาจจะมีผลต่อการ มาอยู่กับน้ำซึ่งจะมีผลต่อสัตว์ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสัตว์ก็จะเป็นอาหารพวกเราด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าอาจจะดูแรกๆก็ดูมาแล้วล่ะแต่อาจจะจำไม่ได้มีการตรวจหาค่าที่สำคัญ
เพื่อร่วมกันพัฒนา นะฮะ นะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับ คราวนี้ในเรื่องของการรับคนงานในพื้นที่นะครับ ปัจจุบันมีคนงานทั้งหมดอยู่ 285 คนนะครับ ก็เป็นคนในพื้นที่ประมาณ 91 คนนะครับ ก็แยกตามสัดส่วนต่างๆ แล้วของอำเภอเห็นว่ามีศรีราชากับบางละมุงเนี่ยค่อนข้างเยอะ
นั้นในส่วนของโลหะหนักนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ ตะกอนแขวนลอยนะครับ ตะกอนแขวนลอยเนี่ยตามมาตรการ ESIA เนี่ยก็ให้มีการตรวจวัดนะครับทุก 1 ชั่วโมงนะครับ บริเวณจุดปล่อยน้ำออกจากพื้นที่ถมทะเลถ้าเมื่อกี้ที่ท่านไปดูก็คือมันจะอยู่ตรงบริเวณที่กลับรถนะครับ ที่รถทัวร์เนี่ยไปกลับ คือตรงนั้นเป็นจุดปล่อยน้ำออกจากพื้นที่ถม
เรากำลังทำท่าเรือ ซึ่งท่าเรือเรามองว่าเราจะเสร็จประมาณสักกลางๆเดือนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการประชุมคณะกรรมการติดตามเดือนหน้าเนี่ยคำถามเนี่ยควรจะมาถามว่าผมจะเริ่มเร่งแล้วนะครับ อีกหน่อยน่าจะเห็นแล้วว่ามันจะแตะที่ 474 หรือเปล่า